ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทรนด์การทำธุรกิจในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนาคตด้วยเนี่ยความยั่งยืนสำคัญมากแล้วนะคะต้องคำนึงถึงบริบททางสังคมและสิ่งแวดล้อมก็เลยเกิดธุรกิจเพื่อสังคมจำนวนมากค่ะผู้ประกอบการเหล่านี้ถือเป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคมเลยทางตลาดหลักทรัพย์จะมีส่วนช่วยผลักดันอย่างไรบ้างนะคะไปติดตามจากรายงานของคุณสิริพรทองรายกันค่ะ
ใช่ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์ MAI ร่วมกับสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI จัดโครงการ SET Social Impact Gym ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการส่งเสริมผู้ประกอบการเพื่อสังคม ที่ถือเป็นพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น ให้เติบโตได้อย่างเข้มแข็ง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ ภายใต้ธีม Idea to I Done เน้นการพัฒนาและต่อยอดธุรกิจ เพื่อการแก้ปัญหาสังคมโดยรับสมัครองค์กรหรือธุรกิจที่มีเป้าหมายชัดเจน ในการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เข้ามาอบรม โดยมีโค้ชอาสา หรือ Volunteer ที่มาจากคำว่า Professional และ Volunteer ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงจากตลาดทุนในหลากหลายธุรกิจ มาถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืน
จริงๆแล้วเนี่ย SE เนี่ยมี2ตัวสำคัญนะคะง่ายๆเลยก็คือมี S คือสังคมนะคะคำว่าสังคมก็คือมองเรื่องสิ่งแวดล้อมในนั้นด้วยนะคะแล้วก็ตัว E คือ Entrepreneur ก็คือการเป็นผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งของ SE ที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือตัว S ก็คือ รูปแบบหรือโมเดลในการแก้ไขปัญหาสังคม ซึ่งต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่า SE ไม่ใช่ผู้ประกอบการทั่วไป แต่เป็นผู้ประกอบการที่มีเป้าหมายในเรื่องการแก้ไขปัญหาสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว S เขาจะแข็งแรงมาก มีโมเดลดีๆนะมีความสร้างสรรค์ มีนวัตกรรมที่อยู่ในโมเดลการแก้ปัญหานั้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว E หรือความเป็นผู้ประกอบการความเป็น entrepreneur ของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงนะคะพอที่จะขับเคลื่อน เพราะนั้นเนี่ยหลักการของ SE คือการนำเอา mechanism หรือว่ารูปแบบของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยหรือการประกอบธุรกิจเนี่ยมาเป็นดอกผลเพื่อแก้ไขปัญหาสังคม
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนครัวเรือนดีกว่า นะครับซึ่งจะไม่มีระบบกระบวนการซึ่งสามารถวัดได้ นะครับการที่เราจะมองเห็นว่าองค์กรนั้นเนี่ยมันมีความคืบหน้าหรือมันเติบโตไหม เขาไม่มีเครื่องมือในการที่จะบอก นะครับไม่ว่าอย่างเช่นในเรื่องของยอดรายรับของเขานะครับความสามารถในการที่เขาจะไปสร้าง Impact ให้กับชุมชนของเขาที่เขาทำอยู่ นะครับผลประกอบการของเขาเป็นอย่างไรบ้างมีกำไรไหมที่มันสามารถที่จะยั่งยืนต่อนะครับซึ่งในมุมเหล่านั้นเนี่ย การทำงานของเขาในอดีตไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในบริบทเลย นะครับก็คือทำแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะวันนี้เงินเหลือก็ทำต่อไม่เหลือก็ไปกู้มาหรืออะไรต่างๆแต่พอมันเริ่มมีการจัดกระบวนปั๊บเนี่ยเราก็ได้เริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มเติบโตอย่างเป็นระบบและมีรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น
ซึ่งปัญหาที่พบของผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคม เช่นการทำบัญชีที่ยังขาดแนวทางหรือวิธีการคำนวณต้นทุนที่แท้จริง ขาดการนำเทคโนโลยีหรือประโยชน์จากดิจิทัลมาใช้ในการบริหารธุรกิจ รวมทั้งการขาดองค์ความรู้หรือแนวทางบริหารจัดการภายใต้ทรัพยากรที่จำกัด
อย่างเช่นตัวอย่างว่าเขาอาจจะไปคิดในเรื่องของการที่เข้าไปลงทุนลงแรงนะครับกับในส่วนของ products บางอย่าง ซึ่งเขาอาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าใช้เวลากับมันมากเกินไปนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะมีความมั่นใจใน product ตัวนี้แหละที่เป็นของชุมชนเขานะครับแล้วเขาก็ตั้งใจจะผลิตออกมาเยอะมาก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำในเรื่องของถ้าเป็นศัพท์ของ Lean เรียกว่า MVP Minimal Viable Products ก็คือสามารถทำเป็น prototype launch สู่ภาคการตลาดเป็น sampling ก่อนนะครับถ้าได้รับผลตอบรับในแง่ดีเนี่ยเราก็ถึงจะผลิตในเรื่องของ mass production นะครับอย่าเพิ่งไปมาถึงแล้วบุมบามไปลงทุนเยอะๆก่อนนะฮะตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในประเด็นที่เจอ
โดยปีนี้มีผู้ประกอบการเพื่อสังคมเข้าร่วมโครงการ SET Social Impact Gym 2020 จำนวน 15 บริษัท ครอบคลุมเป้าหมายทางสังคม ทางด้านการศึกษา เกษตรกรรม พัฒนาชุมชน ผู้เปราะบาง สิ่งแวดล้อม และสุขภาพ ขณะที่โค้ชอาสาหรือ volunteer เป็นผู้บริหารระดับสูงจำนวน 34 ท่าน จากหลากหลายธุรกิจ ที่จะมาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลง และถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ผ่านการจัดเวิร์กช็อปเข้มแบบตัวต่อตัวตลอด 8 สัปดาห์ เพื่อสร้างผู้ประกอบการเพื่อสังคมรุ่นใหม่ ขณะเดียวกันยังเป็นกระบวนการเรียนรู้จากทั้งสองฝั่ง ที่จะนำไปสู่การร่วมทุน หรือต่อยอดระหว่างกันในอนาคตด้วยค่ะ สิริพรทองราย สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน